ครับสวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลา สองห้าหกสี่ นกคุณเสียก็บินเดี่ยวมาซ้อมนกที่ แยกเก้าเลี้ยวนะครับ ตรงนี้ระยะทางอากาศจากจุดปล่อยแยกเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นี่ ถึง DK.BANG0BON ก็ สองร้อยสามสิบหก กิโลเมตรนะครับ วันนี้อากาศสวยงามมาก อากาศสวย นี่หกโมงจะขึ้นแล้วพระจันทร์ยังแจ่มอยู่เลยนะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงแล้ว เดี๋ยวจะปล่อย เดี๋ยวจะปล่อยยี่สิบห้าแล้วครับยี่สิบห้าปล่อยได้แล้วนกบินสบายๆหน่อย นะครับ เพราะจะปล่อยสายไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่มีเมฆอย่างเงี้ย แป๊บเดียวเดี๋ยวอากาศร้อนแล้วเราต้องปล่อยให้มันไวหน่อย นะครับ ไม่ไหว ถ้าไม่มาซ้อมกระชากอย่างเงี้ยลำบากนะครับ เพราะว่าจุดต่อไปเนี่ยจุดหน้าเนี่ยตะพานหินแล้วก็พิจิตร เพราะว่าเขาวางจุด วางจุดมันห่างหน่อยโดดหน่อย เพราะคนซ้อมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ซ้อมกันไม่ค่อยได้นะครับอุปสรรคเยอะแยะ ไม่มีใครไม่น่าจะมีใคร ซ้อมถึงนครสวรรค์เลยที่ผ่านมาเนี่ย หรืออาจจะมีก็น้อยน้อยกรงมากไม่เกิน กรงสองกรงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ซ้อมกันแค่ชัยนาทเต็มที่ ชัยนาทอุทัยพยุหะ อยู่แค่นี้แหละนะครับ ตาคลี แต่ถึงไอ้ตรงไอ้แยกเก้าเลี้ยวตัวเมืองนครสวรรค์เนี่ยยังไม่มี ไม่มีกรงไหน เพราะว่าอากาศมันไม่เหมาะสักวันเดียวนะครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวจะปล่อยได้แล้วครับตอนนี้ยี่หกโมงยี่สิบสี่แล้วเดี๋ยวจะปล่อยยี่สิบห้า เวลาปล่อยนี่ต้องดูเลิกดูยามให้ดีนะต้องดูรถในถนนด้วยนะต้องโล่งจริงๆ ครับชุดแรกปล่อยไปแล้วนะครับหกโมงยี่สิบหกนาที DK บางบอนปล่อยรวมไปเลย รวมสองคนไปเลย ไม่วนเลยใช้ได้ ครับฝูงสองปล่อยหกโมงยี่สิบแปด ห่างฝูงแรกสองนาที ครับ โอ้แดดจ้าเลยนะครับ นี่หกโมงยังไม่ครึ่งเลยแดดจ้าแล้ว เพิ่งจะครึ่ง บินข้ามเขาลูกนี้ไปเลยไปถูกทิศทางไม่มีวน นะครับโอเคถือว่าใช้ได้ ครับชมวิวกันอีกรอบ เห็นไหมครับ ดวงอาทิตย์ แจ่มเลยเต็มดวงเลยเห็นไหมครับ พระอาทิตย์เต็มดวง อย่างเงี้ยปล่อย นกมันออกตัวอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยดีนกไม่โทรม นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนู้นมีสายไฟแต่ฝั่งนี้โล่ง นกทะลุออกมาสบายบินปลอดภัย นะครับ ตรงนี้ไม่น้ำไม่ท่วมนะดี แห้งดินแห้ง ขนาดท้องนานี่ต่ำแต่ไม่มีน้ำเลย นะครับ ครับปล่อยสองฝูงฝูงแรกหกโมงยี่สิบหก ฝูงสองหกโมงยี่สิบแปด โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวนกถึงบ้านแล้วจะ บันทึกภาพให้ชมนะครับเวลานก บินไปถึงกรง DK.BANG0BON ก็สมาชิกท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่ม We Love Pigeon ก็ เข้ามาได้นะครับ ถ้า มีหัวใจ รักนกพิราบแข่งก็ เข้ามาได้โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องเลี้ยงนกหรือไม่เลี้ยงนกนะครับไม่จำเป็น นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะให้ คิว อาร์ Code ไว้ที่มุมจอนะครับ ท่านสามารถเอาเครื่องที่จะเข้าเนี่ยอ่านที่ คิว อาร์ Code ครับแล้วก็ ใส่ใส่โปรไฟล์ใส่รูปถ่ายแล้วก็ ชื่อ นะครับ ใส่ชื่อ ครับใครที่รักนกพิราบแข่งอยากจะเข้ามาศึกษา แต่ก็ต้องมีใจรักด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้ามาดูเฉยๆ ถ้าใจไม่รักแล้วอยากอยากเข้ามาดู ก็ จะพูดยังไงดีอ่ะ ก็ไม่ต้องเข้าดีกว่าครับเอาเฉพาะคนที่ใจรักสัตว์นะครับ เข้ามาแล้วเข้าเข้าออกออกก็อย่าเข้ามาเลย ถ้าเข้ามาเออเข้ามาคุยเรื่องนกพิราบ ไม่ได้เลี้ยงนกแต่เราก็ศึกษาก็ยังดีนะครับ ศึกษาเรื่องนกพิราบ ว่าเขาแข่งกันยังไงอะไรยังไง นะครับ ก็ยินดีต้อนรับถ้าใครจะเข้ามาในกลุ่มนะครับอย่าลืมนะครับ คิว อาร์ Code เดี๋ยวจะให้ไว้มุมมุมจอนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ